สวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ มาสเตอร์ ติทช์ หนึ่งสี่ห้า ครั้งที่ สี่สิบสี่ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านางสาวกันภัค คณสุดแก้ว ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ ทะระมาโนทานิ ปารมิหิ จะทิสติ ยาวชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คะโต ปูเชมิ รัตนะตะยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเรสุ อัตตรคจตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สัคคโมคคัง สัคเคกาเมจรูเป คิริสิขะรัตเต จันตะลิเข วิมาเน ทีเปรัตเถ จคาเม ตรุวนาคหาเน เคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลธรวิสเมยะคคันธปนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาธโวมิสนันตุ ธัมมัสสวนกโร อายพนันตา ธัมมัสสวนกโร อายพนันตา ธัมมัสสวนกโร อายพนันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนะ ตะยวหัง สัมมาสโม อะสัมมาสโม สริตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยยยุตตะคุณ โยควะสัปปวตัง อสุมิตยัมหิปิ ตเถวะยถาติทันเทเอกังวินา ตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะ ปตุภูตังคัมภีรยานวิสยัง อธิอาอติทุทัสถัง วินยุหิปันทิตะชเนหิ วิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปรัปพนิยัง เกสัญจิสุถุ วิธิตัง คุณ คุณกายตายะ นา เมหิเยวะ ชนะตายะสุ วิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มนสิ สุทธปสาทฐานัง ปุญญา ปุญญัตถิกา นะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะ นะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุ ปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยา อุปนิสยถัง สัมมากิเลส มะโสธนสิทธิยาจะสาธุหิ อัฏฐ กุสเลหุปาอา อัฏฐกุสเล หุปเสวนิยัง ปานิหิจาปิสนังคมนียมิวะตัสมาหิตังเตระนังสนังคตัมหะ ลตินทิวังคณะเนสุ นมัสสมานาปูเช มะจาปิสสตัง สุปสันนจิตา ตถานุปาลิจริยาสทา ลตาจะปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมะวินะยัมหิ ปะมานะภูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสสยะจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามาราปะกโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังเสียสานามามิโลกัสสะนาทันจะวินายกันจะตันเตชะ สาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจวินัสเมนตุธัมโมทัชโยวิยตัสสะ สัทุ ทาเสสิ โลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทารสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังสีสานามามิโมหปทารังอุปสันตถหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรยาจวินัสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะคิเรสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสีสานามามิพุทธานุพุทธังสมะสีรทิถิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินัสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะ ธัมมัสสะสวากขาตเสวะ เตนิทะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีระทิทิโนนโมโอมาตายารัตสะรัตนตยสะสาธุกังนโมโอมะกาตีตสะตสะวัตถุตยสปินโมการปะภาเวนะวิคชันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอาหันเตหิทัสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนยภิกขุสังคัญจะอตโกจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตติหิภิกขุสติหิสัพเพเหวะอาราติหิทัสหิจาโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาหนติภควันตังทัศนยาภิกขุสังคัญจายนุนะมยปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปเสยมติอรโกตาเทวตาเสยถาปินามะภรวะปุริโสสัมมชิตังวาปะหังปสารยะปสาริตังวาปะหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุรังสุอรโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิ มหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิตตระภิกขโวสมาทังสุจิตังอตนุชุกรรมกังสุสาระทิวานิตานิคะเหตวะอิทริยานิรักขติปฏิตาติอตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิเจตวาคีรังเชตวาปริหังอิทิหิรังอุหจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมนาจักขุมัตตสุทันตสุสุนาคติอตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคาตา เสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอตโกภควาภิกขุอามาเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาโหนติตถาคตังทัศนยภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรเมวะเทวตาสนิปริตาเหสุงเสยทัพปิไมหังเอตริหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรเมวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติเสยทัพปิไมหังเอตริหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสถาสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุขสามิยะถภูมาทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสารินาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอทาตะมานาสาสุทาวิปัสสนะมนาวิราภโยปัญจสติยตวาวเนกาปิวัฏเวตโตอมริสถาสวเกสัสนิรเตเทวกายภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลงสุตวะพุทธศาสนัง เตสัมปตุรุยานังอมนุสนะทัสนังอเปเกสตะมัทคงสาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสาสนังอมนุสนะมัทสงอเปเกนัตตะมัทคงทิสาสภาพระหงตันจัสสพังอภิญญายาวะวะคิตวนาจักขุมาตโตอมริสถาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสตตสสาวยคาภูมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุภิกขนังสเปงวนังชาสหาสาเหมเหมวตายะขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุภิกขนังสเปงวนัง สาตาคิราติสาสายะขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุภิกขนังสเปงวนังอิเจเตโสรสสสายะขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุภิกขนังสเปงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุภิกขนังสเปงวนังกุมพิโรราชเคโกโสภคะ อ่ากุมพิโรราชไคโก เวปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตสสังยะขนังปยิรุปัสสติ กุมพิโรชไคโกโสปะคาสปติวนังบริมาริสังทัตระโถ ปุริมริสัง ราชาทัตตระโถปสาสติ คันธปนังทิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิสัพพะเวทนามา มหาภระอิทิมันโตชุติเป็นโตนะโตยัสสิตุมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภทังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะวโวอิทนามา มหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิงวนัง ปชิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคณาธิปติมหาราชายาสสิโสปตปิสัพพะโวอิทนามามหาภระอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสปริวนังอุตรัญจาทิสังราชาคุรุตปัสสาสติยคณาธิปติมหาราชายาสสิโสปตปิสัพพะโวอิทนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสปริวนังปุริมัมัทิสังทัตตระโถทักขิเนวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโคคุรุอุตรังทิสังจตารติมหาราชาสมันตาจตุริสัทธรามนาทังสุวเนกาปิโรทเวเตสังมายาวินุทัสสะอาคูวัญจนิกาสถามายาคุเทเวตันทุวิภูจวิโรสหะจันทนุกรรมเสโทจักิโนคันทุนิคันทุจาปโนตุโอปามัญโยจะเทวสุโตจมาตริจิตตเสโนจคันธพนโรราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโคเจวัติมปโรสุริยวัจระเอเตจัญญจารชโนคันธปาสหโรชพิ มรามาภิกมุงภิกขุนังสุปนิวนาถาคุณภาษานาคาเวสาราสาตจกากัมภะรัสราอาคูปายาคาสายติภิยามุนาตตระถาจาอาคูนาคายสสิโนเอราวนุมานาโคสุปคาสุปนิวนังเยนะคะราเชสาสาหรติทิพาทิชาปคิวิสุตจักขุเวหายสาเตวนะมัจจปตาจิตราสุปนาอิติเทสนามังอภยันตถา นาคราชนามาสีสุปนาโตเขมามาคาสีพุทโธสันหหิวาจาหิปวยันตานาคสุปนา อนาคาสุปนาสระมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเต อิทิมันโตยัสสิโนกรคัญจามหาพิสมาอสุราธนาเวคาสาเวปจิติสุจิติจาปาราโทนมุจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนาหิตวาภริงเสนังราหุพระมุปะขมงสามโยธานิปัทันเตภิกขุนังสมดิวนัง อาโปจทิวาปฏิปิจเตโชวายโยธราคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสสะเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายะสสิโนทัสเสตทัสสัทกายสพเพนาตะวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสเบงวนัง
เอาไปเปลี่ยนแม่ง
เวนทูจัตเวเวนทูจัตเทวาสาริจะอสมาจัตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรคีตา จันทมาคูปรคีตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคีตานักขาตานิ
ไม่เคยมีอะไร
ปุรคิตวาอาคูมันทะวรหกาวสุรังวาสวเสโทสโกปะคาปุรินโททัสเสเตทัสทกายาสเพนานัตตะมุนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสุปนิวนังอาราคูซาภูเทวาชารมัคคิสิขาริวะ
ป้อนยาลูกก่อน
อริ ทกาจะ โลชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนจกาสุเรยรุจราคูอาคูวาสวนิสิโนทัสเสเตทัสทกายาสเพนานัตตะวนิอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสุปนิวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสตมาคิทาปริสิกาอาคูอาคูมนุปสิกาทาคูหริโยเทวาเยจะโลหิ
นะ ได้ยินเปล่า ป้อนยาลูกก่อน เดี๋ยวจะเอาอะแดปเตอร์ไปเปลี่ยน ได้ยินไหมเนี่ย
ตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสติทะสัทธกายสัพเพนาตวินิจิมันโตชุติมันโตวนาวุโตยัสสิโนมัทธมนาภิกขมุภิกขุนังสมิงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะโอทาตะไคหาปะโมคา
เขาไม่ตอบเหรอ แล้วเป็นอะไรอ่ะ
อาคูเทววิจักขณาสัทธามัตตหารคชามิสกาจะยัสสิโน ธนะยังอาคาปุจโนยุทิสา
เฮ้ยนี่สองทุ่มครึ่งแล้ว
อภิวัสติ
ปิดแล้ว
ทัสเสเตทัสทกายสัพเพนาตวินิจิมันโตชุติมันโตวนาวุโตยัสสิโนมัทธมนาภิกขมุภิกขุนังสมิงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตกาจะยัสสิโนสัมปิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทกายสัพเพนาตวินิ
จะเอาอะแดปเตอร์ไปเปลี่ยนนึกว่ายังหกโมงอยู่
สัพเพนาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามุโตยัสสิโนมัทธมนาภิกขมุภิกขุนังสมิงวนัง
โอ้
สัทเทเตเทวนิกายสัพเพนาตวานิโนอิทิมัน สัพเพนาตวานิโนนามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมะคีรัง โอคตินะมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุภามาปรมโตจาปุตตะหิมโตสหสนังกุมโรติโสจะโสภคาสุปริวนังชาทพัมอาสาสพัมมโรกานังมหาภามาพิริติอุปปันโนชุติมันโต
แล้วชาร์จ ชาร์จตั้งแต่นอนอ่ะ
พิสมกายโยยัสสิโสทัสสิทธอิสราโคปเจกะ
ป่านนี้ยังไม่เข้าเลย
วัสวัติโนเตสัญจะมัจจโนอาคาหริโตปริวาริโต
ยังขึ้นตัวแดงอยู่เลย นี่ต้องเอาไอ้ที่ชาร์จสำรองมาชาร์จ
เตจะสเพภิกเตสินเทเทเวสัพพัมมะเกมรสินาภิกขมิปัสสกนัสสะมทิยังเอตคณาถพนัทราเคนะพันธมัทโวสมันตาปริวริทะมะโวมุจิทะโกจินัง
ได้เขาคุยคนเดียวใช่ไหม
อิติตถะมหาสิโน กันหะเสนังอเปสยิปานินาตระมหัจจะสรังกตวนะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธานายันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวนะจักกุมาตโตอามันติสถาสัพเกสัสเนระเตมารสินะภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุตโรพุทธศาสนัง
ตัวเองเป็นอะไรเนี่ย ตัวเองเป็น ไม่พอใจเขาตื่นช้าหรือไง
วิตาระคีหิปกาพงเนสังลมัมปิอินชยุงสัพเพวิหิจสังคมาพยาติ
ยังเลย
ตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคระสุตตัง
มันไม่เป็นที่ขายมันเป็นที่อะแดปเตอร์
อเส วนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครุตมัง
โอ้โห
ปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังครุตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยสุสิขิโต
ไปซื้อทำไมในเซเว่น แล้วของอะแดปเตอร์จะไม่นี่เลย
สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังครุตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตทารัสสังคโหอนาคุราจักมันตาเอตัมมังครุตมังทานันจะธัมมัจจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวชานิกัมมานิเอตัมมังครุตมัง
เค ย
อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม
หลายรอบแล้ว เซเว่นน่ะเขาเคยซื้อมาสามรอบอะมา
อปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังครุตมัง คารโวจะ
แล้วก็พังแล้วก็พังแล้วก็พังเขาถึงไปหา
นิวาโตจะ สันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังครุตมัง
ตัดสินใจไปซื้อที่ศูนย์ไง
กันติจะโสวะจะสตาสมา อสมานานันจะทัสนังกาเลนะธัม มัสสากชาเอตัมมังครุตมังตโปจะพัมมัจจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังครุตมังพุทธสะโรกะธัมเมหิจิตังยสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังครุตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพทะ มะปราชิตา สัพพทะโสถิง คัจฉันติ ตันเตสัง มังคลมุตตมันติ บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกิจจิวิตัง อิทาวาหุรังวาสเกโสวายังรัตนังปณิตัง นานุสมะอธิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทระตังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตโหตุ กายังวิราคังอมตังปณิตังยทัชคาสกายมุนีสมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิ อิทัมปิธัมเมระตังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตโหตุ ยามพุทธเสฏโฐปริวานาเยสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมระตังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตโหตุ
ตื่นขึ้นมาไม่หงุดหงิดนะจับโทรศัพท์ปุ๊บ
เยปุคระอัฏฐ สตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิ
นั่งขึ้นคือตัวแดง
โหนติเตทักขิเนยาสุขทัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาภาลานิ อิทัมปิสังเคระตังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตโหตุ
ฮะ
เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติงพุชามนาอิทัมปิสังเคระตังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตจิตายติเกภวสมิงเตขีนะพิชาวิชันทานิพิน อานิพันตทีรายทายัมปฏิโป อิทัมปิสังเคระตังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตโหตุ บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสาสวะ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายัง อิตราปชาอัตทันตสะโปสสะนิจัง สัญญาอาสัญญาตจาริโน เนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสะภุมนาทิตังอปชิตังกายรายถารูปสะชันตุโน บทที่ สิบสี่บทสวดเกสาปุตตสูตร
ป้อนยาลูกก่อน
ภาสิตมิทังเตนะภัคควตา
ป้อนยา
ชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเห
ฮะ
มาอนุสเวนะมา ปรัมมะปรายมา อิติกิรายมา
เนี่ยปรับ ต่ออะแดปเตอร์แป๊บเดียวกลายเป็นสีเขียวแล้ว
ปิตกะสัมปทาเนนะมา ตกะเหตุมา นยะคะเหนะมา อาการะปริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยามา ปัพพะรูป ตายมา สะมโนโนครุยถาตุเมเห อต นาวชาเนยยาถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสวัชชะอิเมธัมมาวิญญูคหิตาอิเมธัมมาสมตาสมัทินา อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเห ปะชะเหยยาถะยะถาตุมเหอตนาวชาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมา นวัชชะอิเมธัมมาวิญญู ปัสสถาอิเมธัมมาสมตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหวสัมปัชชะวิหะเรยถติ บทที่ สิบห้า บทสวดอุปนีออุปเนยสูตร อุปนียติ ชีวิตมปะมายุงชรุปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรณีเปกขมโนปุญญานิกยรัถสุขะ อสุขาวหานิปนียติชีวิตมปะมายังชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรณีเปกขมโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโย ทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปสัสอาเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุมะอาสุขมาวหติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนัตถุกติงคัจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพิทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพิทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังอาสัพเพธัมมารัตติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพิทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปนกชาดกอปนกถานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญยเมทวีตังกันเหยยะอปันนกังพาหุงเวสานังยันติปภะตานิวนานิจะอารา มรุขะเจตยานิมนุสาพยะตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทัง ทุกขสะจะอติกามังอริยัญจะอถังคิกังทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสนะมุตตมังเอตังสนะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนานวากเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาทิตังปะหินันตังอปรัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิตังอสังกุปังตังวิธามะนุโปรเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้เนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะคิจมาตปังโกชัญญามะละนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอโหวรตมัทนิตังตังเวปเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจเวคณปาฐะแปลชราธรรมมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมหิพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมนาเปหินานาภววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง
วินทะลุหมดแล้วมั้งนอน
กัมมะสะโคมหิ กัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสา ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปัปปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอมเหหิอภิหังปัจเว
นอนเมนทะลุหมดเลย
คิทัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะมีหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปปิติเสถิยาทนังทัทันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัมปทาภาวนาพิยตาหนตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพระหัตตานันจติเชนะรักขังพระมิสัพพโส
ดูที่นอนก่อน เมนทะลุอ่ะ
บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวสินีถูเปคะเรพุทธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะทานีนะภวันตุภูชิตาสถิงกรนเตทวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาจทานะปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมา จะอิสราสปานะภูตา
ดีนะไม่ถัดไม่เปื้อนที่นอน
สุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราจะปุคราสังโฆโหตุสมโค
ฮะ อะไรนะ
วะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจริโนวุธิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปวิทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวด สัพพปฏิทานคาถาแปล
ดีนะเมนไม่เปื้อนที่นอน
หันธมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส
ทะลุหมด
ปุญญสิทานิกตสะ ยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนโหนตุสัสตานันตาปมานะกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนสตา
ใจหมด
ติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสสังสรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวา เตสัง นิเวทยุง มยา ทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมปะทันจะปปนตุเตสาสาสิทชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์สี่และขันธ์หนึ่ง เอ่อมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร จงเป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาบุญ โปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ